สวัสดีครับมาพบกับเรื่องเล่าแชมป์เขี่ยนะครับแล้ววันนี้เราจะพาไปดูกันว่าทำยังไงให้อยู่ถึงหนึ่งร้อยปีนะครับ ยู เอ็น คาดการณ์ว่าภายในปี สองพันห้าสิบ จะมีประชากรกว่า สามจุดสอง ล้านคนที่มีอายุยาวถึงหนึ่งร้อยปีหรือมากกว่านั้นถ้าน้ำไม่ท่วมโลกก่อนนะนะเทียบกับในปี สองพันสิบเอ็ด ที่จะมีเพียงแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นหกพัน คนเท่านั้นแล้วเราจะทำยังไงที่อยู่ใน สามแสน คนนั้นได้ทำยังไงที่มีอายุยาวถึงหนึ่งร้อยปีและก่อนที่จะเริ่มวิดีโอมากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันก่อนเลยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอต่อไป และวิธีการที่จะทำให้สามารถอยู่ได้ถึงหนึ่งร้อยปีนั้นก็ง่ายมากๆนะครับเพียงแค่ท่านทำตามวิธีดังนี้อย่างแรกครับเลิกซื้อกับข้าวกินผู้สูงอายุ หกสิบห้า ปีโดยเฉลี่ยที่ทำกับข้าวกินเอง ห้า ครั้งต่อสัปดาห์เนี่ยมีแนวโน้มว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีอายุยืนยาวขึ้นอีก สิบ ปีแถมการเป็นมังสวิรัติเนี่ยยังช่วยลดโอกาสในการเสียชีวิตในวัยรุ่นถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวแต่ถ้าคุณยังกินเนื้อต่อผมขอแนะนำให้หลีกเลี่ยงเนื้อจำพวกเนื้อสัตว์แปรรูปไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นเบคอนหรือไส้กรอกนะครับเพราะอาหารจำพวกนี้มีส่วนในการเพิ่มโอกาสของการเสียชีวิตจากทั้งมะเร็งแล้วก็โรคหัวใจนั่นเองไปต่อกันที่คุณสามารถชนะรางวัลออสการ์ได้ไหมถ้าได้ครับแน่นอนอยู่แล้วว่าผู้ที่ได้รางวัลออสการ์นี้โดยเฉลี่ยจะมีอายุยาวขึ้นอีก สี่ ปีครับผมหรือแม้แต่รางวัล Nobel Prize นะครับก็ช่วยได้เหมือนกันจากค่าเฉลี่ยผู้ที่ชนะรางวัลเนี่ยจะมีอายุมากกว่าผู้ที่ได้รางวัลรองชนะเลิศ หนึ่งถึงสอง ปีกันเลยทีเดียวแล้วไปต่อกันเลยดีกว่าครับที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยผู้หญิงจะมีอายุเฉลี่ย แปดสิบเจ็ด ปีนะครับส่วนผู้ชายจะมีอายุเฉลี่ยถึง แปดสิบ ปีเทียบกับประเทศไทยที่จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด และ เจ็ดสิบเอ็ด ปีตามลำดับอืมต่างกันเกือบ สิบ ปีเลยนะเนี่ยแต่ถ้าเราอยากอายุยืนเหมือนคนญี่ปุ่นเนี่ยต้องทำยังไงนะใช่ครับเราควรบริโภคชาเขียวและปลาครับจากการสำรวจคนญี่ปุ่นกว่า สี่หมื่นห้าร้อย คนที่ดื่มชาอย่างน้อย ห้า แก้วทุกวันพบว่ามีโอกาสเสี่ยงในการเสียชีวิตจากโรคหัวใจน้อยมากครับแถมกลุ่มที่บริโภคปลาเป็นประจำยังได้รับโอเมก้าสามที่สมบูรณ์สามารถมีชีวิตยืนยาวขึ้นอีก สองจุดสอง ปีกันเลยทีเดียวองค์กรอนามัยโลกนะครับเขายังแนะนำมาอีกว่าการออกกำลังกายอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่ออาทิตย์หรือ ยี่สิบ นาทีต่อวันเนี่ยยังช่วยให้คุณมีอายุยืนยาวได้อีก สี่ ปีจริงๆนะครับทั้งนี้รวมถึงการตีกอล์ฟหรือแม้แต่การช้อปปิ้งด้วยครับที่ประเทศไต้หวันเนี่ยเขามีงานวิจัยอยู่ว่าการช้อปปิ้งทุกวันเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้ซื้อของอะไรนะครับช่วยลดความเสี่ยงในการเสียชีวิตลงจีก ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวไปต่อกันที่เรื่อง เอส อี เอ็กซ์ หรือเซ็กส์นั่นเองครับจากงานวิจัยพบว่าคนที่มีเซ็กส์เดือนละครั้งเนี่ยจะมีโอกาสในการเป็นโรคหัวใจสูงกว่าผู้ที่มีเซ็กส์ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์นะครับถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวแล้วก็เมื่อเราพูดถึงเรื่องเซ็กส์เนี่ยเราก็ต้องพูดถึงเรื่องการนอนด้วยนะครับจากการศึกษาระยะยาวพบว่าคนที่ได้รับการนอนน้อยกว่า หก ชั่วโมงต่อวันเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงเพิ่มขึ้นอีก สี่ เท่าที่จะเสียชีวิตในช่วง สิบสี่ ปีจากการติดตามผลครับและสำหรับงานวิจัยต่อไปนะครับจะทำให้เห็นได้เลยว่าการใช้ชีวิตอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงไม่ได้โลกสวยเนี่ยมีความสำคัญจริงๆนะครับจากงานวิจัยของประเทศเยอรมันนะครับพบว่าผู้ที่คาดเดาชีวิตในอนาคตของตนเองดีจนเกินไปโลกสวยงามจนเกินไปจะมีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตมากกว่าผู้ที่คาดเดาโดยอยู่บนหลักแห่งความเป็นจริงครับและนักวิจัยหลายคนเนี่ยก็มีสมมติฐานอีกครับว่าความแน่นแฟ้นในครอบครัวเนี่ยจะช่วยให้ชีวิตของเรายืนยาวขึ้นอีกด้วยครับแจากการวิจัยของประเทศโปแลนด์เนี่ยพบว่าพ่อที่มีลูกสาวล้วนเนี่ยจะมีอายุที่ยืนยาวเพิ่มขึ้นอีกเจ็ดสิบสี่อาทิตย์โดยค่าเฉลี่ยเทียบกับพ่อที่มีลูกชายล้วนครับแล้วถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่ดูวิดีโอนี้อยู่แล้วก็ก็ขอให้คุณเป็นเหมือนโอปอปนิสลานะครับก็คือการมีลูกแฝดนั่นเองจากงานวิจัยใหม่พบว่าการมีลูกแฝดนั้นเนี่ยเป็นการวิวัฒนาการอย่างหนึ่งครับที่แม่ที่แข็งแรงจะส่งต่อยีนออกไปเป็นคู่ในครั้งเดียวนะครับซึ่งนั่นก็หมายถึงคุณแม่เหล่านี้นะครับจะมีอายุที่ยืนยาวนั่นเองครับมาต่อกันที่เรื่องการวางแผนชีวิตนะครับการแต่งงานจากงานวิจัยของประเทศเดนมาร์กที่มีการศึกษาชาวสีม่วงเนี่ยครับพบว่าการแต่งงานเนี่ยช่วยลดอัตราการเสียชีวิตด้วยแต่อย่าแต่งผิดคนนะครับเพราะว่ามีอีกงานวิจัยหนึ่งที่พบว่ากว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คู่ที่มีปัญหากันเนี่ยจะมีสุขภาพที่แย่ลงด้วยครับต่อไปนะครับอย่าบังคับตัวเองให้รีบเกษียณฟังไม่ผิดแน่นอนครับจากโปรเจกต์ศึกษาชีวิตของฮาร์วาร์ดเนี่ยครับพบว่าหากคุณได้ทำงานที่ชอบและได้ทำมันเรื่อยๆจนอายุเจ็ดสิบเนี่ยคุณจะมีอายุที่ยืนยาวและไปดูกันที่สัตว์โลกน่ารักกันบ้างดีกว่าครับจากงานวิจัยพบว่าผู้ที่เลี้ยงสัตว์ทั้งหมาหรือแมวหรืออื่นๆนะครับมีแนวโน้มที่มีอายุยืนยาวกว่าคนที่ไม่ได้เลี้ยงอะไรครับและถึงแม้คุณไม่ได้ใช้ชีวิตที่มีสุขภาพดีมานานนะครับมันก็ยังไม่สายที่เริ่มต้นครับมีการศึกษาพบว่าการที่คุณได้มีกิจวัตรประจำวันที่ดีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารดีๆออกกำลังกายหรือนั่งสมาธิและการได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวเนี่ยสามารถเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์ซึ่งเป็นส่วนที่อยู่ปลายของโครโมโซมของพวกเราที่สามารถทำให้เรามีอายุยืนยาวได้อีกด้วยดังนั้นมาเริ่มกันดีกว่าครับเอาวิธีเหล่านี้ไปใช้แล้วเตรียมตัวให้พร้อมกับเค้กสุขสันต์วันเกิดอายุครบหนึ่งร้อยปีได้เลยครับ
เฮ้ยโยชอบวิดีโอนี้กันไหมครับ ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกด subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอหน้า ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรวิดีโอหน้านะครับ สามารถคอมเมนต์หรือว่าส่งข้อความมาได้เลยนะครับครั้งนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้แชมป์ จี พี จี ขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ Peace.